น้องแชมป์มาทำอะไรเนี่ยแชปเปอร์
มาเล่นอันนี้ครับ
<laughs> บัวลอยทรงเครื่องแป้งสด อร่อยมากร้านนี้แชปเปอร์มาอุดหนุนนะคะ
มันเพิ่มมาตลอดเลยอ่ะ
นี่ น่ากินมาก ว้าวเลย มาดูไข่ ไข่กลมสวยมาก น่ากินสุดๆร้านนี้ อยู่หน้าปากซอยเทพคุณากรเจ็ดนะคะ ทุกคน เริ่มขายตั้งแต่กี่โมงนะคะ
ห้าโมงห้าโมงหน่อยๆจ้ะ
ถึงประมาณสามทุ่มได้ไหมคะ หรือสี่ทุ่ม
ได้จ้ะสี่ทุ่มจ้ะ
อ๋อสี่ทุ่ม ประมาณสี่ทุ่มก็กลับแล้วนะคะ ทางที่ดีมาก่อนสี่ทุ่มนะทุกคนว่าไงลูก อันนี้คือเล่นอะไรคะ
น่ะน้องรู้ก้นใจแล้วทำไมถึงมันหมุน แล้วมันไม่ออกมันมาเพิ่ม
เออ
ไม่ก็
หอมมาก
ลดลงแบบนี้หรือไม่ก็ลดลงแบบแม่แม่น่ะแบบเนี้ย.